โรงแรมร้างบนเขาค้อ เขาค้อในอดีตไม่ใช่แค่เพียงแหล่งท่องเที่ยว แต่ถือเป็นสมรภูมิรบที่ดุเดือดระหว่างทหารไทยและกลุ่มผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ ในช่วงทศวรรษ สองพันห้าร้อยสิบ ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบ พื้นที่นี้เต็มไปด้วยการสู้รบ โดยเฉพาะบริเวณเขาค้อและเขาย่า มีผู้เสียชีวิตนับร้อย ไม่ว่าจะเป็นทหารหรือพลเรือน หลังสงครามสงบในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า รัฐบาลเริ่มพัฒนาเขาค้อให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว โรงแรมและรีสอร์ทผุดขึ้นมากมายในช่วงทศวรรษ สองพันห้าร้อยสามสิบ หนึ่งในนั้นคือโรงแรมร้างที่เรากำลังจะพูดถึงค่ะ โรงแรมนี้สร้างขึ้นในราวปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เป็นอาคารคอนกรีตสามชั้น ตั้งอยู่บนเนินเขาที่มองเห็นวิวทะเลหมอกสวยงาม แต่หลังจากเปิดได้ไม่นานก็ต้องปิดตัวลง เพราะบางคนบอกว่าเกิดจากปัญหาทางการเงิน แต่บางคนก็ว่าเป็นเพราะเหตุการณ์ลึกลับที่ทำให้แขกและพนักงานหนีหายไป ซากโรงแรมนี้จึงถูกทิ้งร้างมามากกว่า ยี่สิบ ปี กลายเป็นเงามืดท่ามกลางป่าเขา ตำนานของโรงแรมร้างบนเขาค้อเริ่มต้นจากคำเล่าลือของชาวบ้าน ว่ากันว่าโรงแรมนี้ถูกสร้างทับที่ฝังศพของทหารที่เสียชีวิตในช่วงสงครามคอมมิวนิสต์ โดยไม่ได้มีการทำพิธีบอกกล่าวหรือย้ายศพตามความเชื่อของท้องถิ่น ชาวบ้านแถบนั้นเล่ากันว่า ก่อนโรงแรมจะสร้าง มีคนงานก่อสร้างขุดพบกระดูกมนุษย์และเครื่องแบบทหารเก่าๆ แต่เจ้าของโรงแรมกลับสั่งให้ฝังกลบและดำเนินการสร้างต่อ ไม่ได้สนใจคำเตือนของผู้อาวุโสในหมู่บ้าน หลังจากนั้นไม่นานนัก โรงแรมก็เปิดให้บริการ แต่เริ่มมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเสียงฝีเท้าดังในตอนดึกๆ หรือไฟในห้องที่ไม่มีคนพักกลับสว่างขึ้นเอง ตำนานเล่าต่อว่า วิญญาณทหารที่ตายอย่างไม่สงบยังคงวนเวียนอยู่ในบริเวณนี้ บ้างก็เชื่อว่าพวกเขาต้องการให้คนรู้ถึงความตายของตนที่ถูกลืมไปกับสงคราม ชาวบ้านจึงเรียกโรงแรมนี้ว่า บ้านทหารผี และเตือนกันว่าถ้าจะเข้าไปใกล้ต้องจุดธูปบอกกล่าวก่อน เพื่อเป็นการขอขมาและป้องกันการถูกวิญญาณรบกวน ตำนานนี้ยิ่งน่ากลัวขึ้นไปกว่าเดิมค่ะ เมื่อมีข่าวว่าโรงแรมปิดตัวลงหลังจากแขกหายตัวไปอย่างลึกลับในคืนหนึ่ง และหลังจากนั้นก็ไม่มีใครกล้าซื้อที่ดินนี้ต่อ ทำให้มันกลายเป็นสถานที่ร้างที่เต็มไปด้วยปริศนาและความน่าสะพรึงกลัวจนถึงทุกวันนี้ ต่อไปเป็นเรื่องเล่าที่เล่ามาจากปากต่อปากจากชาวบ้านค่ะ เรื่องผีจากคำบอกเล่าที่แทบจะทำให้คุณไม่กล้าขับรถผ่านเขาค้อในตอนกลางคืนอีกต่อไป เรื่องแรกมาจากป้าสมศรี ชาวบ้านวัย หกสิบ ปีที่อยู่ใกล้โรงแรมร้าง ป้าสมศรีเล่าว่าเมื่อสิบปีก่อน ตอนนั้นราวๆวันที่ สิบห้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า คุณป้าขับรถมอเตอร์ไซค์ผ่านโรงแรมตอนดึกเพื่อกลับบ้าน ในระหว่างทาง คุณป้าเห็นชายในชุดทหารเก่ายืนอยู่ข้างถนนใกล้ทางเข้าโรงแรม จึงคิดว่าเป็นคนหลงทาง เลยชะลอรถเพื่อที่จะถามไถ่ แต่เมื่อหันไปมองดีๆ ชายคนนั้นกลับไม่มีใบหน้า มีเพียงแต่เงาดำๆที่ศีรษะ คุณป้าตกใจจนรถเกือบเสียหลัก รีบขับกลับบ้าน และป่วยเป็นไข้นานอยู่หลายวัน คุณป้าบอกว่า หลังจากนั้นชาวบ้านแถวนี้ก็มักจะเห็นชายชุดทหารปรากฏตัวขึ้นในคืนพระจันทร์เต็มดวง และเชื่อกันว่าเป็นวิญญาณทหารที่ตายในสงคราม ต่อมามีกลุ่มนักท่องเที่ยวสี่คน ซึ่งนำทีมโดยนายโจ อายุประมาณ สามสิบห้า ปี ที่เข้าไปสำรวจโรงแรมร้างเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ กลุ่มพวกเขาตั้งใจที่จะไปถ่ายคลิปผีเพื่อลง YouTube ตอนแรกทุกอย่างก็ดูปกติดี มีแค่เพียงความเงียบและกลิ่นอับภายในตัวอาคาร แต่เมื่อเข้าไปถึงชั้นสาม พวกเขากลับได้ยินเสียงฝีเท้าจากโถงทางเดินที่ว่างเปล่า นายโจเล่าว่า เสียงนั้นดังชัดเจนเหมือนมีคนเดินตามมา แต่เมื่อหันกลับไปดู กลับไม่พบอะไรเลย เพื่อนในกลุ่มที่ชื่อน้องบี อายุ ยี่สิบแปด ปี เป็นคนถือกล้องวิดีโอ ระหว่างนั้นกล้องจับภาพเงาคล้ายคนยืนอยู่ที่มุมห้องได้ แต่เมื่อเข้าไปดูใกล้ๆ เงานั้นกลับหายไป สุดท้ายทั้งกลุ่มรีบออกมาจากโรงแรม และเมื่อเช็ควิดีโอย้อนหลัง พบว่าได้ยินเพียงเสียงกระซิบเบาๆ ซึ่งเป็นภาษาที่ฟังไม่รู้เรื่องด้วย เรื่องต่อมายิ่งหลอนกว่าเดิมค่ะ มาจากคำบอกเล่าของลุงชาติ ซึ่งเป็นอดีตพนักงานโรงแรม ที่เคยทำงานที่นี่สมัยโรงแรมเพิ่งเปิดใหม่ๆ ลุงชาติเล่าว่าเมื่อราวปี สองพันห้าร้อย สามสิบหก ในคืนวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน คุณลุงกำลังเก็บกวาดชั้นสองหลังจากแขกเช็คเอาท์หมด จู่ๆไฟในโถงทางเดินก็กระพริบ และมีเงาคล้ายทหารในเครื่องแบบเก่าเดินผ่านหน้าห้อง ลุงชาติคิดว่าเป็นแขกลืมของเลยเดินตามไป แต่เงานั้น กลับหายลับไปที่กำแพงทึบ คืนนั้นคุณลุงนอนไม่หลับ เพราะได้ยินเสียงเคาะประตูห้องพักทุกๆ สิบห้า นาที ทั้งที่ไม่มีคนอยู่ ลุงชาติลาออกหลังจากนั้นไม่นาน และบอกว่าเพื่อนพนักงานหลายคนก็เจอเหตุการณ์คล้ายๆกันจนโรงแรมต้องปิดตัวลง เรื่องสุดท้ายนี้มาจากน้องมิ้น ซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวสาวอายุ ยี่สิบห้า ปี ที่ไปพักรีสอร์ทใกล้เคียงกับโรงแรมร้าง เมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เองค่ะ เธอเล่าว่าตอนช่วงประมาณตีสอง ขณะนอนอยู่ในห้อง เธอได้ยินเสียงคนเดินไปมาอยู่บนฝ้าเพดาน เหมือนมีคนเหยียบพื้นไม้ เธอคิดว่าเป็นหนู แต่เมื่อเธอเงยหน้าขึ้นไปมอง กลับเห็นเงาคล้ายๆคนนั่งยอง มองลงมาจากช่องระบายอากาศ น้องมิ้นกรีดร้องจนเพื่อนๆตื่น และหลังจากนั้นก็รีบเช็คเอาท์ออกในตอนเช้า ชาวบ้านแถวนั้นก็บอกกันว่า บางครั้งวิญญาณจากโรงแรมร้างจะออกมาเดินเพ่นพ่านถึงรีสอร์ทใกล้เคียง เพราะมันเคยเป็นดินผืนเดียวกันมาก่อนค่ะ เรื่องผีจากโรงแรมร้างน่ากลัวขนาดนี้ เรามาดูมุมมองทั้งสองด้านจากทางด้านความเชื่อและทางด้านวิทยาศาสตร์กันบ้างค่ะ ด้านความเชื่อ ชาวบ้านและคนที่เจอเหตุการณ์ก็เชื่อกันว่า นี่คือวิญญาณทหารจากสงครามที่ยังไม่ได้ไปไหน เพราะโรงแรมสร้างทับที่ฝังศพโดยไม่ได้เคารพความตายของพวกเขา เสียงและเงาที่ปรากฏอาจเป็นการพยายามสื่อสารหรือเตือนคนที่กำลังบุกรุก ส่วนทางด้านวิทยาศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นเสียงฝีเท้า ก็อาจเกิดจากโครงสร้างเก่าที่ผุพัง หรือลมพัดผ่านช่องว่างในอาคาร หรืออาจจะเป็นสัตว์ป่าที่เดินไปเดินมา เงาคนที่เกิดขึ้นอาจเป็นภาพลวงตาจากแสงสะท้อนหรือความเหนื่อยล้าของคนที่เข้าไปสำรวจในเวลากลางคืน ความกลัวและจินตนาการก็มีส่วนทำให้เรื่องเล่าถูกขยายจนน่ากลัว แต่ไม่ว่าคุณจะเชื่อแบบไหน โรงแรมร้างแห่งนี้ก็ยังคงเป็นปริศนาที่ดึงดูดคนกล้าให้มาเยือนอยู่ดีค่ะ โรงแรมร้างบนเขาค้อนี้ไม่ใช่แค่สถานที่ทิ้งร้าง แต่เป็นเครื่องเตือนใจถึงอดีตที่เคยเกิดขึ้นที่นี่ สงครามที่พรากชีวิตผู้คนไปมากมาย ยังคงทิ้งร่องรอยเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นวิญญาณจริงๆ หรือเป็นแค่เพียงเรื่องเล่าต่อๆกันมา แต่การเคารพสถานที่และประวัติศาสตร์อาจสำคัญกว่าที่เราคิด บางครั้งความกลัวที่เรารู้สึกอาจไม่ใช่แค่ผี แต่เป็นความรู้สึกผิดที่มนุษย์ลืมอดีตและทิ้งมันไว้เบื้องหลัง ถ้าคุณเคยไปเขาค้อ ลองนึกดูค่ะว่าคุณกล้าจะขับรถผ่านโรงแรมนี้ตอนดึกๆไหม แต่ไม่ว่าเรื่องนี้จะจริงหรือไม่จริง การให้เกียรติสิ่งที่เราไม่เข้าใจอาจช่วยให้เราใช้ชีวิตอย่างสงบได้มากขึ้น ทุกคนว่าจริงไหมคะ